ยืนดีๆยืนดีๆอ่ะ
สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็
ครับ
มาในการสนทนาเนาะก็ได้เนาะ
ครับ
เรื่องเล่าข้างเล่าไกลเนาะนะครับ
ครับ แล้วเราข้างเล้าไก่
กับป้าน้อยทองดีนะครับก็เป็นเขาเรียกเป็นอู้ถึงถ้าเป็นเจ้าบ้านเขาเป็นปาด
ครับ ครับ
ปาดชาวบ้านเนาะหลายอย่างเนาะ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องไก่นี่ก็ ผมธรรมดาเนาะครับ เนาะป้าน้อยเบื้องต้นนี่เนี่ยเพราะว่าเราห่างหายกับ เอฟ ซี ไปเหมือน
ครับผมครับ
เนาะ เบื้องต้นนี่ป้าน้อยเลี้ยงไก่มาประมาณกี่ปีแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่เมื่อ อายุ สี่สิบเจ็ดสิบแปดนะครับ
สิบเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวนี้แต่ไหน
เลี้ยงไก่มา ครับ ตอนนี้หกสิบสี่แล้วครับ
โอ้ร่วมสี่สิบปีเหมือนกันประสบการณ์นี่ก็ธรรมดาเนาะป้าน้อยเนาะ
ครับครับ ครับ ครับ
นี่นะครับนะครับบรรยากาศดีของเขาเรียกว่าเป็นแบบบ้านๆเนาะเนาะป้าน้อยเนาะ
บ้านๆอ่า
นะครับ
แต่เขาฮักชอบ เลี้ยงไก่
ฮักชอบ
เลี้ยงไก่เขาชอบอยู่
อืม ถ้าพูดถึงป้าน้อยนี่ เน้นคุณภาพหรือเน้นปริมาณ
คุณภาพครับ
เน้นคุณภาพเนาะเนาะนะครับ
ครับ ครับเน้นคุณภาพ
ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี เปิ่นสนใจเปิ่นอย่างนี้เขาก็เน้นแบบสิ่งดีๆให้เปิ่น
ครับได้อยู่นะครับ
เนาะนะครับ คือแบบว่าคือผ่านก็ต้องผ่านแต่แต่
ครับผ่านก็ด้วยผ่านครับ
เนาะด้วยด้วย
บาพับ บาผ่านนี่บาเอาไปโชว์แล้วครับ
ก็จะเป็นแบบนี้
อืม บาผ่าน
นี่นะเป็นกับกับเข้าไปเนาะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะป้าน้อย
<laughs> เออคือบาผ่าน ครับ
มันเขาเรียกมันเป็นของเลี้ยงโลกเนาะเนาะนะครับ
ครับ
ขออนุญาตถามป้าน้อยหน่อยถึงวันนี้ป้าน้อย เลี้ยงสายใดอยู่
อืม มันจะมีสองสายครับ
อืม
เข้ามานั่งงอนกับมาล่อครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้ามาหน้างอนกับ
ครับมางอนยิดมางอนเมยไอ้นั่งงอนยิบตี
เอาหน้าหน้างอนยิบตี
ครับ เออ
อืม
มาล่อหนีไทย
เอาหน้ามาลอหนีไทย
หนีไทยแล้วยิบตีเหมือนกันนะ
อ๋อยิบตีกำเจวันนี้อย่างเดียว
เออ หนีไทยแล้วไหว้โต๊ะครับ
<laughs> เจวันนี้อย่างเดียว
เออเจียมันหนีรวดนะครับเนาะเออหนีไทยแล้วไหว้โต๊ะครับเออ
หนี <laughs> อ๋อโอเคโอเคไอ้ถ้าพูดถึงสอบถามตัวที่
ครับ
ยืนอยู่นี่เนี่ยมันเป็นไก่อย่าง
ก็มีหล่อน้อยๆครับลำวง ครับ
อ๋อลำวง
อืม ครับ
ลำวงนี่คือแบบ วิ่ง
ก็วิ่งน้อยๆครับบ่วิ่งขาด
สั้น
คู่ต่อสู้ที่ยังได้ก็ไหว้ตุ๊บเลยครับนะ
ๆอ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับนะคือคือลำวงครับเนาะ
อ๋อลำวงลำวงนะครับนะครับตอนนี้นี่ถ้าพูดถึง
ครับลำวง
นี่ร้อยจะได้ปะหน่อย
อันนี้สองห้าแล้วครับ
สองห้าเนาะ
ครับ ใหม่จริงๆครับวันเนี้ยมาแตะมาแตะดูไหมเอามา
<laughs>
มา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 เช็ควิชามันอะครับ
เช็คเช็คเช็ค เช็คอีใช้ว่ามัน
สองห้าครับใจได้ตัวเนี้ย
คือเขาเรียกว่ามันมีแววก่อ
ครับมีเวียวครับมีเวียวแล้วอืมจะได้ครับ
คือ คือสไตล์ของผมก็ปะหน่อย
ครับไกลประมาณสัก แปดเดือนปลายนะครับแปดเก้าเดือนเนี่ยเอา
อ๋อโอเคครับสไตล์ผมก็ปะน้อยเขานี่บ่จะว่าข้างเดียว นะปะน้อยเนาะที่ว่ามันจะไปได้มันได้เนาะ
ครับ เออ
ต้อง <coughs> ต้องเขาเรียกว่าต้อง
ครับ
ต้องมั่นใจแต่แต่เนาะปะน้อยเนาะ
ครับ ครับ
นะครับมั่นใจแต่แต่คือครั้งแรกเนี่ยเขาเรียกมาดูแบบ ท่าทางมันใจจิตใจมัน
ครับ
ดูมันท่าทางมันเนาะป้าน้อยเนาะ
ครับครับ
แล้วน้องนั่นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของไก่ที่จะต้องเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
เป็นหน้าที่ของป้าน้อยที่จะต้องไป
แล้วจะเลี้ยง
เพิ่มเพิ่มกำลังมัน
เพิ่มกำลังมันครับ
เพราะใหม่ๆเนี่ยมันมีอย่างคนอะป้าน้อยนะนะเว้ย
ครับ อันนี้กำลังเชื่องนะครับเนี่ย ต้องสองสามวันก่อนนี่แห่ขนาดนะครับ
อ๋อ นะครับขอ
หนีมือขนาด
ขอหยันเหก็คือเขาเรียกมันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
แต่วันนี้แห่ก็คือ เออ
มันเปรี้ยวนะป้าน้อยเนาะ
มันมือจับเลยเออ
แต่วันนี้ดีขึ้น
วันนี้ดีขึ้นครับเนี่ยครับเขาถือมาเชื่องอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อนะครับโอ้ถึงหน้าตารอนะ
ครับ ห่างนะครับเนี่ยพอห่างมานะยังมาห่างยังมาสุดนะครับอ่า
อืม เนาะ
ห่างมาถึงที่เตื้อคนมาถึงที่เตื้อคนได้ที่เตื้อเนาะ
ถ้าพูดถึง
ครับเนอะอันนั้นนะกำมาได้มันปวดแขนนะ
โอเคโอเค อืมจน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 อืม <laughs> นี่นะครับก็ถ้าพูดถึงป้าน้อยก็เป็น
วิถีเจ้าบ้านครับเนาะ
เป็นวิถีชาวบ้านเนาะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ของผมในส่วนด้านด้านการเลี้ยงไก่เนาะ
เออ ไก่ชนบทครับเนอตัวนี้นะครับเออ
แก ไก่บ้านๆเนาะ แกก็มีความเอาใจใส่เนาะ
ครับ ครับ
นะครับเอาใจใส่ในการเลี้ยงไก่แล้วก็แพร่พันธุ์ดีเนาะป้าน้อยเนาะ
ครับผม
<coughs> แพร่พันธุ์ดี
สายพันธุ์ดีตระกูลดีครับเนาะ
อืมแพร่พันธุ์นะป้าน้อยผมว่าป้าน้อยเลี้ยงไก่นี่แพร่แพร่ดีมากๆเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเจ้าบ้านก็คือ คือการยอมรับเนาะป้าน้อยเนาะ
ครับ ครับ
คือการยอมรับในการที่ว่า อย่างไง มาแบ่งไปก็มี
มาแบ่งไปกับนี้ครับ
เนาะ เนาะ
ส่วนส่วนส่วนใหญ่ช่วงนี้มาได้ขายออกต้นออกเลยครับ มันได้แจกไปต้นออกเลย
อืม
เพราะในในกลุ่มมาแบ่งไว้หมดนะครับ
ในในหมู่บ้านเนี่ยมา
ในหมู่บ้านมาแบ่งเอาครับในกลุ่มที่เขา
มาถึงมา มาหาถึงตีเลย
มาถึงตีเลยครับ
<coughs> นะครับ
มามาตีมาตีมาก็เพิ่นเอาไก่มาเปิ้นมาแตะพอยนะ
ครับครับครับ
เปิ้นแบ่งไปเหรอครับนะ
ครับครับครับ สตาร์ทแต่พ่อน้อยนี่ชอบแบบไหน
สไตล์แต่ปอกถึงว่าหน้างอนเนาะจิ้มตีจิ้มตีเนาะมันหูเรื่องหูราวไปเลย
อืม อืม
<laughs> แต่ว่ามันกับมีแต่เชิงไก่อะที่เขาเอาเขาเอาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาเข้ามาใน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 ซุ้มเขาอ่ะ
<laughs> เนาะ ครับครับ
อ่า
ของมันนี่มันอยู่
ครับ
รสนิยมนะพ่อน้อยเนาะว่าใครจะชอบจะได้
ครับครับครับ เอาเอาเอฟซีว่านะครับเออเขาได้มาล่อปอกอซ้อมมาล่อมาเฮ้ยอีกอ่ะ
โอเคโอเคเนาะ
เออ ครับ
นะครับผมคลิปนี้นะครับครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มพ่อน้อยสอดงสวนเนาะ
ครับสอนลูกสวนฟาร์ม
จื่อนี่คือเขาจะได้เขาจะได้ตั้งแบบ ตั้งแบบให้มัน
เป็นซุ้มใหญ่ที่อองตีกำใจนะครับเนาะเป็นซุ้มผลิตนะครับ
อลังการเนี่ย เขาจะ เขาจะอลังการอย่างแต่แบบอยากให้แบบเขาว่าทุกคนอยากมีนามสกุลตัวเก่านะพ่อน้อยเนาะ
เออ ครับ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 
มีนามสกุลตัวเก่า
เขาไม่ใช่ว่าเออออกตีซุ้มใหญ่มันเก่งมันนำเจียวเขาอ่ะ ผลิตที่ค่ายเขา
ครับครับครับ
ถ้าเอาไปเก่งถ้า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 เพิ่งใจนะเอาไปหน่อยถ้าเอาไปเก่งไม่อย่างก็ส่งข่าวเขาหน่อยเขาดีใจครับเนาะ
ติดต่อมาติดต่อมานะ
ครับติดต่อมาเขาดีใจนะ
เดี๋ยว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 ถ้าถ้าจะได้เดี๋ยวผมจะลงเบอร์พ่อน้อยทองดีไว้ตัวเองถ้าใครสนใจก็โทรมาโอเคครับผมคลิปนี้คุณมาสอเดอร์ฟาร์มพ่อน้อยสอดงสุวรรณขอจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม
ครับ ครับครับครับนะ ครับผมครับ